วันเกิดยายอ้อวันเกิดแม่นะคะ พามาเลี้ยงหมูย่างนะคะพาแม่มาเลี้ยงหมูย่างจ้ะ มาเจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดนะคะ พามากินหมูย่าง เห็นป้ายบ่ พาแม่มากินหมูย่างนะคะ เจ้าของวันเกิด เบิง
ร้านเจ้าตัวนี้
เออ ร้านเก่าที่เคยมากิน เนื้อวัวนะคะ เนื้อฮันอู เป็นไงคะวันเกิดรอบปีนี้เป็นยังไงคะ
โอ้ย
สุขสันต์วันเกิด
เออ
เกาหลี
สุขภาพดี
ขอให้สุขภาพดี มีความสุขตลอดไป ไม่มีโรคไม่มีภัยมาเบียดเบียนนะคะ คุณแม่ขา
เงินไหลมาเด้อ
เออ ไป ย่างไปตามโอป้าย่างมาหนีเราย่างไปทางนี้ ไป ใส่เสื้อมิวด้วยนะ
밥은 몇 개 드려요? 주물럭 4개입니다.
เซ็ตมือ เซ็ตมือ เซ็ตมือสิ
ก้มหน้าที่ง่าย
불고기
아이고.
โอ้คือ หมูกระทะตัวนี้
แซ่บได้แม่ออกหวานๆเส้นกะเหนียวนุ่ม เส้นกะเหนียวนุ่ม มากินกิมจิซะบ่ มากินกิมจิซะบ่ยายอ้อย
นะเดี๋ยวนี้
อันนี้บริการนะคะ บริการนะคะ
오빠 핸드폰 가지고 못 쓰는 거예요?
อันนี้บริการเสิร์ฟน้ำนะคะ เสิร์ฟจานนะคะ <laughs> เออโอปาเราบ่ได้นั่นเราไปแพ็คลูกพีชเพิ่งเสร็จนะคะ พี่น้อง เสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยนนะคะ ชุดทำงานนะคะ ชุดทำงาน <laughs>
อันนี้น้ำจิ้ม
พนักงานเสิร์ฟนะคะ นั่งเฉยๆนะคะ มีคนมาเสิร์ฟนะคะ 불고기 หอนได้แม่ มันหอนเลย เอาคือกินบ่ได้กินเองได้อะ
ทำไง
สนแก้ววันเกิดยายอ้อย ขอให้สุขภาพแข็งแรง อิ่มแล้วแซ่บบ่แม่
แซ่บแล้วเนาะ
ไปค่ะ ไปส่งกลับบ้านนะคะ ไปส่งกลับบ้านแซ่บ
เดี๋ยวเบิ่งแน่โลกภายนอกมันเป็นจั่งใด
มาถ่าย
เอ้ยอยู่ก็อย่าให้มันนั่นเล่นคักหลาย
มื้ออื่น
Happy birthday to you
มื้ออื่น เกิด Happy birthday ยายเอ้ย
ไปปิดแอร์แกแอร์แน่เปิดแอร์ซะบ่
เออ
ไปปิดแอร์ มันลมพัดนี่นะ ไทยวิดีโอ
เออ
Happy birthday to you
มาได้กินแล้วเนี่ย ไปเยี่ยวกัน
ถ่ายดู
โอ้ยพอแล้ว
สุขสันต์วันเกิด เออ
จะขวบแล้วทำได้เยอะ
ยายเอ้ย <laughs> 5 ขวบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เจ้าก็ยกสูงยกให้เห็นเลย
เอาออกกินให้
แทนคุณออก
ไปถ่ายรูปกับยายอ่อยไหม
ห้าแล้วเกิดแล้วมื่อนี้
มันเป็นดอกไม้ไหมอะ
เออดอกไม้มา
เราไม่
แปลซ้อนมาไปแทน
เราไม่อยากเอา
คือหอนแท้บัดนี้
เฮ้ย เราจะกิน
เปิดทำไมแอร์นะ
เราขอกิน
เปิดแอร์
โอ้ย
ไอ้โบไปแล้ว
อะ
บ่เปิดก็ได้ดอก
ให้ยายอ่อยอ่ะยายอ่อยซิมเอา
โอ้ยยายบ่กิน
เป็นยังไง
เปลี่ยนเสื้อทำ
กินดอกไง
ขอกิน
เมื่อแปลซ้อนมาจะอยู่
ใช่ไหม